ลูกๆเอ๋ย ยามใดลูกๆสิตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ สิท่ามื้อใด สิท่าให้เพิ่นตายจากเฮาก่อนบ่ เฮาจึงสิรู้บุญคุณ ลูกๆเอาแต่คิดว่าตอนนี้เฮาบ่ทันมีเงินหลาย ตอนนี้เฮาบ่ทันรวย เลยบ่ทันคิดว่าสิตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ บางทีสิ่งที่พ่อแม่ต้องการจากเฮา อาจจะบ่แม่นเงินทองก็ได้ พ่อแม่เพียงแต่อยากเห็นหน้าลูก อยากอยู่นำลูกแบบพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน ลูกๆสิท่าให้พ่อแม่ตายจากเฮาก่อนบ่ จึงสิไปเคาะโลงศพปลุกแม่ปลุกพ่อมากินข้าวนำ ในเวลานั้นเฮาสิเอิ้นจั่งใดพ่อแม่ก็บ่ได้ยินเฮาแล้ว ฝากไว้ให้คิดเด้อญาติโยมทั้งหลาย ขอเจริญพร